สวัสดีครับ เอฟ ซีสาวหน่อยเป็นไหมครับ
ว่าสิแหกคุกลงมาเบิ่ง
คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปแบบ
ช่วงเปิดวงยวน ไอ้
ป๋าอำนาจบ่เคยถ่ายใส่มาก่อนเด้พี่น้องขอบคุณ
น้องไฟนะ
พี่น้องเนี่ยมื้อนี้
ตอนนั้นคอยคอยไปกับปล่อยไฟเนาะ
เลิกการยามดีเด้พุ่นน่ะพ่อเอก
เจ้าปล่อยไฟแล้วก็ไอ้ช่วงนั้นเป็นสายใยไหมพรม
ครับ อีหยังครับ ชื่อว่าหยังก่อนเจ้า
ซื้อแซมครับซื้อแซม ไอ้บุญจันทร์ครับ
แต้ม เปิดบ่เคยมาหาจักเที่ยอีหยังบ่เคยมานั่งกินนำกันจักเที่ยบัดนี้ มีหยังครับมื้อนี้ปรมาจารย์เทิงผู้ใดมานั่งนำกันพี่น้องสิเบิ่งดู
เอา สวัสดีน้องมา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 
เพีย
กำลังสิถามหาอยู่พอดีเห็นพอดีมานี่
ท่านประธานใหญ่ ท่านประธานอันนี้ประธานคนละประธานนี่
นี่แหละผู้แต่งบุญจันทร์
โอ้ย
นี่แหละนะ
บุญจันทร์เอ้ย
อันนี้ประธานประธานบุง
ตอนได้มาถึงลานห้องอาหารมันมี
อันนี้ ประธาน นี่ประธานห้างครับของแท้นะปุ้
อยู่
ย
โอ้ย
เห็นตั้งแต่ปิดประตูคนประกับชาวบ้าน
มันเป็นโอกาสยามดีบ่เฮ้ยมาไทยอันนั้น
ได้จ่าต้านกับ
ปอบดำ
สาวคำเอ้ย
สวัสดีครับ
นี่แล้วนี่แล้วนี่แล้ว
แล้วกันเด้อพัน
เ
คือเฮ็ดดีแท้
หนึ่ง
ออบ่ได้คลิป
แล้วกันเนาะ
ฮะ
พันหนึ่งแล้วกันแล้วเด้อ
เอาอีกท่อนหนึงให้พันหนึ่ง
อันว่า คือจังสิร้อยเขาเลยไหม
อืม
บ้านนี้น้อแม่เจ้าเขาบอนนอนหลา
เราอีหลีเนาะ
ไฟกระดับพ่อตะลัวส่องมั่วบ่เห็นคืน
เออ โอ้ยของแท้
ลูกก็พอได้มายืนแลจ้องตาเหลียวมองใจ ว่า
ว่า
เออ
พูดแต่งบุญจันทร์นี่เหรอ
นี่แหละผู้แต่ง
แม่น
ติดตามอยู่
เป็นบางครั้งนะ ถามไปซารีที่หูดี
ของแท้ดิ
ไม่โรคเป็นผู้ตี ผู้ตีเอาเล่าเลย
อืม
เอาไปคืนของเรานี่แหละ พอที่แหลมเสียใจฮะ
และและไปเฮ็ดเป็นเฮ็ดเป็นหนังพร้อมไหนเฮ็ด
อืม
เออ
เป็นในเป็นในซีรีส์บ่เฮ็ดหยังก็
ดังจะไม่ให้เป็นหนังอีก
เอฟ ซี เลยหอยปูนเขียว โอ้ยห้อยบ่มีหรอกห้อย
บ่หมู่เจ้าคือบ่ไปแต่งเป็นซีรีส์เป็นหยังไงเล่า
มากเลยผมฟังบุญจันทร์นะ
เอาอีหลี เอาเอาเอาเล่าไปเฮ็ดเฮ็ดพล็อตเรื่องให้ไหม
ตอนนั้นตอนนั้นอายุสาวสาวเอส
แรกฮอดแผ่นสิบสาม
ผมอายุสาวเอสตอนนั้นนะบุญจันทร์
โอ้ยครับเบิ่งพี่น้อง
อายุสาวเอส
ไอ้ประธานห้าง
มากคักว่าสิแหกคุกออกมาเบิ่งพ่อแหลม
ลองไหมไทยลูกแพร
<laughs>
ลองไหมไทยลูกแพร
โอ้ยอย่าว่าเด้อ
ติดคุกอยู่อัน
เออ
เอ่อผมไอ้ หกสิบสี่ถนนศรีสุขตำบลมะแข้ง
เออ
อุดร
ตอนนั้นน่ะ
ครับ
โอ้เลี้ยงแต่เวียดตำก้อนบ่
ครับกำแพงหลายชั้นโพดเลยบนปีน
น่าคือพระพระกระจายเนาะ
ยุคนั้นเนี่ยเสียงอีสานเขาเจ้าก็มาแรงคักแน่เนาะ
อุ้ยแหงแหงอีหลีเบอร์หนึ่ง
โอ้ แม่น
นี่แหละนาที่
สมัยนั้นสมัยนั้นว่ามันนี่แล้ว
ทองอันตัน
ปล่อยไฟคำมอด ยายแหลมแม่ยายยง
เสียงล่อเสียงร้องเพลงล่อ
อือ
เสียงล่อครับ
ว่ามันคัก
เออนั่นแหละพ่อพ่อคออยู่
เออ
พ่อคออยู่มัน
ไอ้ไม่อยากก็เฮ็ดเสียงล่อนะเจ้าเจ้าเฮ็ดเสียงล่อนะไม่อยากก็
มัน บ่ได้ร้องให้พ่อ
อ๋อเสียงรอบอ่ะ
เออเจ้าเจ้าข้าเข้าเจ้า
เนื้อจดหมายเขียนว่
พี่น้องมึงดู
มือนี่ก็เล่นเนี่ย
า
มา
อ้าวผู้ใดเปิดเพลงบ่ได้ไป
ข้าจะด้วยดาบน้ำพี
วันนี้ข้าจะฆ่าเจ้าด้วยดาบน้ำพีของข้า
พ่อก็มากได้
เออ
ซึ่งมันคมนัก
ตะกี้พ่อก็
ขนาดฟันน้ำยังไม่เห็นกระทั่งรอย
ไม่เห็นแม้กระทั่งรอยข้าไม่ฆ่าเจ้าเจ้าก็จะฆ่าข้าดังนั้นข้าจะฆ่าเจ้าอ๋อ
เออ
ดีแล้ววันนี้ถ้าข้ามาเห็นเจ้าข้าต้องฆ่าเจ้าอย่างแน่นอน
โอ้คลิปนี้บ่แตกแสนบ่ยอมเลยนี่
เออ
อีหลี
ถ้าข้าไม่ฆ่าเจ้าเจ้าก็ต้องฆ่าข้า
บ่มีจักเที่ยไหม
เพราะฉะนั้นวันนี้ข้ามาเจอเจ้าข้าต้องฆ่าเจ้าอย่าง
ต้องแตกแสนนะครับบ่แตกแสนบ่ได้เด้
เอา
แน่นอน
ถ่ายยังไงนะเว้ย
ถ้ามีจักเที่ย
มันอยู่สั่นละ
เออเอา
ตำนานตำนานนี้
เออ
อ่ะอ่ะ ไปเสร็จแล้ว
มาถ่ายมาถ่ายแอดมินแอดมินหมู่เจ้า
อ่าเดี๋ยวค่อยถ่ายก็ได้ ค่อยจะบอกกันเด้อเจ้ากันยาวเลยเด้อ
เออ
อ๋อวันนี้ข้ามาเจอเจ้าแล้ว
เออ
อ๋อข้าก็เช่นกัน ตลอดเวลา ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาจะไม่สายเกินไป วันนี้ข้าไม่เห็นเจ้าข้าต้องฆ่าเจ้าอย่างแน่นอน ถ้าข้าไม่ฆ่าเจ้าเจ้าก็ต้องฆ่าข้า ถ้าข้าไม่ฆ่าเจ้าเจ้าต้องฆ่าข้าอย่างแน่นอน วันนี้ข้าไม่เห็นเจ้าข้าต้องฆ่าเจ้าก่อนก่อนที่เจ้าจะฆ่าข้า
โอ้ยหลายข้าแท้เนาะ โอ้ย
เจ้ารู้ไหมว่าดาบกายสิทธิ์
ตำนานครับ
เอามีฮอตลิงมัน
ของข้าเนี่ย
โอ้ย
มาแต่ภูพาน
โอ้มาจะภูพานโอ้ย
<laughs>
ข้าจะฆ่าเจ้าด้วยดาบเหล็กน้ำผีฟันน้ำไม่เห็นไม่กระทั่งรอย
มันคมขนาดนั้นเชียวอะ
เออ เออ
ตำนานที่ยังมีชียังมีลมหายใจ
อันนี้ลอยดีดีนี่
ตำนานที่ยังมีลมหายใจ
คอยคอยสิเอิ้น คอยสิเอิ้นซื้อลอยสิเปลี่ยนซื้อลอยเลยแล้วแล้วลอยสิดีดีไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวมูเจ้าไปพ้อกันยังไงเอาที่แรก
จักแล้ว
หลานผมครับหลาน
อาจารย์ปิดจับเป็นยัง
เอาไปร้านสิ
บ้านเดียวกันเลยครับ
หลาน
อ๋อ โอ้แต่ว่าแกเสียงดีแฮง
ครับผม
เอาเสียงดี
คนมีศาสตร์และศิลป์
เขียนเพลงก็เก่ง แกแกเขียนเพลงหลายคนนะ
นั่นแล้วนะแม่ บ่มันเก่งดีเด้ปอบดำนี่
เขียนเขียนเพลงเก่ง
ผมมีเอฟซีพ่อ
ว่ามันซื้อว่าหยังซื้อว่าหยังก็ซื้ออีหลี
ห้อยปูนเขียวนี่เบื้องตั้งแต่แผ่นแรกฮอดแผ่นสิบสาม
เอ่อต้นฮักพรหมจรรย์ต้นฮักครับฉายาปอบดำ
บ่กันซื้อเออเออซื้อเหรียญแม่แกแม่
บักโหน่ง
นง
ติ้งโหน่ง
อ๋อ
ไปทายอยู่นั่นลืมไปไป หาโต๊ะทับเจ้าของอยู่หัน
บัดนี้เจ้าเด้บัดนี้
กึ่มกึ่มเลยว่าเขาบอกเจ้าคนเลี้ยงเลยนี่ไม่ไปหูเลยบอสโจกับหูเลย
เจ้าซื้อ ซื้อว่ากึม
ครับ
เอา
อย่าไปบอกให้เด้ออายคน
บ่
กึ่มนะครับ
บ่บ่ให้พอไปบ่ซื้อกึม
บ่แม่นดอกผมพี่ชายบอสโจพี่ชายใหญ่บอสโจนุ่มโจ
อันนี้พี่ชายเราเนี่ย
บอสโจยังบ่ฮู้จักในนั่งนำกันนำคนบ่ฮู้จักนะ
ซื้อว่ากึมบ่ดิ
ครับ
เอา
กึ่มนะครับ
ตาย
ปีเดียวกันรุ่นเดียวกันบ่กับวัด
บอสเป็นน้องผมปีนึงครับ
ไว้
บ่
บ่แม่นบ่แม่นรับพร้อมนุ่มเอ็ดแขกหลอด น้องสองสี่แขกหลอด
ครับผม
น้องพี่ชายนุ่มโจน่ะแขกหลอดเจ้าเห็นอยู่ต้นอยู่ในคลิปน่ะ
ครับครับ
แขกหลอดขี้แขกว่องๆดำๆมา
ครับ
นั่นล่ะรุ่นเจ้าเลยสองสี่
รุ่นเดียวกันครับ
สองสี่กันมาสองสี่ ผมนี่หนึ่งแปด ไม่มีผู้ใหญ่บ้านไม่อีกสองหนึ่ง
อืม
แล้วมามาแขกหลอดแล้วมานุ่ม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 โจนุ่มโจสองหก
เอาแล้วว่าจะไปหาซื้อเสื้อ
ผู้ชายล้วนเลยบ่ครับ
สายซี่ครับสี่ยอกุมาร
ป้าพี่โทสี่ยอดกุมาร
สี่ยอกุมารแม่แม่สุภาพแกอยากได้ลูกสาวนุ่มโจนี่ปกติจะไม่ได้เกิดแล้วนะไม่ใช่พูดเล่นนะ
มันคิดว่าจะเป็นผู้สาวเอา
นึกว่าเป็นลูกสาว
เอาเราเอาอีก
พ่อก็บอกเอาอีกพ่อสงกรานต์นั่นน่ะ ของแท้เลยครับคลิปนี้
เออลำลำให้บอก
เทิงเพีย
พวกแหลมฟังว่า
เทิงพ่อเอกเอ้า
เราจะกัน้
โอ ยูทูบเบอร์ไงแม่งเราพี่เพียวโปรดักชั่น คอเป็นยู สายเดียวกันนั่นนี่
อ้าว
โอ้พี่เพียวโปรดักชั่นแสดงว่าคอเป็นยูเดียวกันเด็กผีใช่ไหม
เอาเอาเอาอันนี้อันนี้
เยี่ยม
เบิ่งไปน้ำไห้ไปน้ำครับ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวมันก็ชนะต่อไปจากนี้จนจบฤดูกาลมันชนะเดี๋ยวมันมาขึ้นที่ห้า
ไทยเสียงไม้ไทยบ่เสียงไม้ไทย
เดี๋ยวเราไปแชมป์
มือแรงนี่ตัวครับ
เออเอาเอาเสียงไม้ไทย
เอาวันนี้อีกเหรอ
มือแรงแม่นบ่ยูโรป่า
ยูโรป้าเอามันไม่ไม่อ๋อมันอยู่มันมันไปยูโรป้าลีกใช่
เจอใครนะครับบุรีรัมย์เหรอ เจอบุรีรัมย์ไหม เตะของเขาไม่ตกหรอก
พี่เพียวโอ้ ไม่ไม่ไม่ปีหน้าถึงมันจะ
เอาเสียงลูกแพรเสียงลูกแพรเสียงลูกแพร
ถึงมันจะเป็นอะไรก็ช่าง มันไปอยู่ข้างล่างอ่ะมันได้เป็นแชมป์แน่นอนเป็นแชมป์แชมเปี้ยนชิพ
พอดาวบันดอนพอดาวบันดอน
โอ้ไม่อยาก
เมื่อคืนเมื่อคืนอัดเมื่อคืนอัดมาสองเม็ด
เออแปลก นี่
สาธิตทองจันทร์
แต่จำได้ว่าขานี้ก็น่าจะเด็กเด็กผีนะเนี่ยใช่ไหม พ่อเอก เจ้าเด็กผีหรือเด็กหงส์
ผมบอกลุงโลดเพชรธงชัย
เออ
เด็กอันนั้น เด็ก ไอ้ยังก็
น่าจะเด็กผีนะ
เชลซีเชลซี
โอ้เชลซี
อุ้ยเห็นคนแหลม
สิงโตน้ำเงินคาม
เชลซีเชลซี
โอ้มื้อนี้เลือกการย่ามดีครับพี่น้อง
นี่มาเยี่ยมมายามกันครับพี่น้องครับ
โอ้ยป่านนี้จังได้เห็นพี่น้องเอ้ยเห็นตั้งแต่สมัย
พูดนะ
พศสี่ห้าสี่หกมากคักพี่น้อง
พี่ประธานฮ่างครับไอ้
มุดสังกะสีเข้าไปเบิ่ง
น้อง
อีหลี
น้องที่นง
เจ้าเจ้าคือพวกเขาไปหาข่อย
มากคัก ไปได้จะได้ขาโซตวนเห็นไหม
ไม่หรอกคนเรา
โอ้แกเสียงดีแห้งเลยพ่อ
ถือว่าเป็นประสบการณ์ทุกสิ่งทุกอย่าง
นี่เสียงดีอีหลีเด้
ครับ
ใช่ไหม
บ่เสียงบ่เสียงดีอีหลีบ่เสียงดีอีหลีแกร้องเพลงเป็นพร้อม
แม้แต่ผมเองเนี่ย ทำงานผมถือของผมยังจำเป็นประสบการณ์แล้วว่าต่อไปนี้
โอ้ค่อยฟังอยู่
มันจะไม่เกิดขึ้นกับชีวิตข่อยอีก
ค่อยฟังอยู่ตอนที่บอสโจ
เออ โตโตมาให้เราตั้งให้ที่
โอ้ยตะลิโตนไอดอลค่อยคือเป็นอันนี้เนาะวะ
ข่อยหมดเลย รถแมคโครข่อยคันหนึ่งบ่ยังบ่เหลือ
พี่น้องว่า
เออ
เงินก็บ่ได้ไปเฮ็ดงานให้
พี่น้องครับ
เหลือกระบะคันเดียวมา
เขาฟรี
มื้อนี้เลือกการย่ามดีครับบรรยากาศไทย
พอได้ขับไปหา
อ่าน
หาเนาะ
เปียเอ้า
เราเริ่มต้นใหม่ไทยก็เก่า
โอ้
ฟ้าหลัง
คลิปนี้บ่ต่ำกว่าแสนนี่บ่ได้เด้
เขาว่าพลาดดอก
เวลาหลาย
เจ้าคลิปเลี้ยวเนี่ย
บ่เลี้ยวแล้วอันนี้ YouTube เด้นี่
ยูทูบด้วยกัน
เจ้าว่าตีผู้สาวคนแรกมันสิผ่านบ่บัดนี้โอ้ยสิบ่จีบจังได๋บัดนี้
อะไร
ผู้สาวคนแรกโผล่มาเมื่อกี้นี่เพลง
เพลงบ่ ได้มันเป็นลบได้
ลบจังไดบัดนี้
เออเราสิบอก
เออ
ให้มันติดก่อน
โอ้จุอันยังก่อยแก้วฮ้อนหลังหาด
อุ้ยนี่ไงนี่ไง ลืมลวก
เปิดใจหน่อยสิ
ลวกลืมลวก ขาลายนี่
อย่าได้มีปัญหามากมา
ครับ วันนี้คุณพ่อท่านประธาน
ย
อันนั้นประธานหยังนี่นี่ประธานฮ่าง
ครับ
อะไรอ่ะ
ผม ประธานบุง ประธานบุง
ประธานบุง
ไอ้ บูชาเพลง
เจ้าได้คลิปเลยประธานบุง
เออเอาเอาบูชาเอาเอาเท่าไหร่
เจ้าได้คลิปเลยประธานบุง
สามพันวะ เขียนมาน่ะ
เอาเลยเลยเอ้ยร้องไกด์
ให้เราส่งมาอ่ะอัดไปก็ได้อัดไปก็ได้
โอ้ยังบ่ทันได้ส่งให้ปล่อยไฟอยู่
เฮ็ดแฝวมาแล้ว
เออเดี๋ยวเอาซีดไหมบางที
โอ้เอาอีกแล้วโอ้สิบ่ได้ขายของอ่ะ
ไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้ว
ไปอีกแล้วไปอีกแล้ว
แล้วเพิ่นสิได้
เออ
ปล่อยไฟโทรมาเมื่อวานก็ให้เราแต่งให้นี่
โอ้ครับครับคลิปนี้เป็นซ้ำนี้นะครับ
โอ้ยพ่อเหลี่ยมมันธรรมดาอีหลีเลย
เจอกันครับ
แต่ว่าเป็นพระเอกก่อนเนี่ยนั่น
ปรมาจารย์
อืมปรมาจารย์นี้นี่ไม่ธรรมดาเลย
เราเป็นปรมาจารย์อยู่แล้ว โอ้เราแต่งเพลงม่วนเด้หมู่เจ้า
อืม
หมู่เจ้าอยากได้อิหยังนำเล่า
ไอเดียดีเนาะ
เราให้แบบว่า
สังวาส
ปฏิบัติ
ตั้งแต่ผมผมมา ตั้งแต่ผมเลย
แม่น
ซุมือนี่มันประยุกต์แล้วก็
บ่เป็นหยังคนอยากมักฟังความเก่าๆ
เมียนครับ
เดี๋ยวนี้สมัยคนตรงนี้นี่มันเกย์กระเทยนี่ทุกมื้อนี่เขาอยากฟังเก่าๆเด้
ครับ
สมัยใหม่นี่ก็ฟังมัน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 เรตหนึ่งแต่ว่าคนคนเกย์กระเทยทุกมื้อนี่เขามักฟังเก่าๆหมู่เจ้าไปร้องร้องร้องเพลงเก่าๆติ ออกมานี่ ผมยอมรับว่า
อุ้ยเอาหลวดพ่อยี่หลีแบบ
นี่ให้ เนี่ยคันพวกเจ้ามาฟีดจั่งซี้นี่
ว่าได้ไงเด้อสามสิบธันวาน่ะ
กับพ่อใหญ่แหลมจั่งซี้มันมีเวลานี่เอาอีหลี
พร้อมเลยนะบอก ทำเลยนะ
เก่งมาฟิตหน่อยเนาะ
เออ เอาอีหลี
แมนแมน
พี่ประธาน ผมบอกว่าคันมีโอกาสเนี่ย
มักแต่บุญจันทร์นะโอ้เพิ่นนี่เนาะบุญแต่งบุญจันทร์เนาะ
แมน
โอ้ยมึงเนาะ
ก่อนมันเป็นเรื่องธรรมดาเนี่ย
เอานี่ก่อนไปเลยนี่ก่อนหน่อยไหม
แต่เยี่ยมกันตาม
บรมครู
พอดีพ่อบอกว่าจะขึ้นขึ้นบ้านมาอยู่แล้วเนาะ
มันสิลงได้บ่พี่น้อง
ปูชนีปูชนียบุคคล
แมนปูชนียบุคคล
ชนีกับลิงกับใกล้ๆกันแหละ
แม่น
คนคนละ
เออได้
อันนี้ของปล่อยไฟ
โอ้ย
เออไทยไทยช่วงนี้ปล่อยไฟเนี่ย
เดี๋ยวนะ
ตาย
นี่หลังๆเราแวกเดียวกันก็ได้ไปไกลเนาะ
เมื่อยแห้ง